โอ้นี่แหละครับ นำศักดิ์น้อยครับตั้งรับครับตั้งรับแบบนี้นี่รอโดนแล้วครับต้องชิงเดินนะครับ
ลอง ดูที่ว่าจะแก้ปัญหายังไงอ่ะ ก็ขยับหลอกไปเรื่อยๆครับ มหาเฮง สั้นกว่าเอาคืนบ้างโอ้เอามาต้องกล้าบวกแล้วครับหนีมากเลยโดน อย่างที่คุณแจ๊ดว่านั่นแหละ ครับมีตั้งรับมีโอกาสโดนอย่างเดียวครับต้องเดินเข้าหาบ้างเอาดิไม่มีโต้ ตอนนี้กลัวแล้วคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับเน้น
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว โอ้โห
โอ้โห
กรรมการไม่ต้องนับแล้วล่ะครับอย่างนี้ แค่ต้นยกที่2ครับ ดูภาพช้ากันก็ได้นะครับมีเข่าลอยได้สวยงามนะครับทีแรกแต่ว่าโดนเทเลย แล้วก็โดนเตะขาตั้งแต่ยกแรกนะครับเนี่ย เจ็บครับคือ เป็นลูกที่ ถือได้ว่าอันตรายลูกหนึ่งแต่ว่าเอาคืนได้นะครับก่อนที่จะมาโดนเต็มๆลูกนี้นะครับ พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา